โอเคดิด okay, ิชินนับชาแนลนะครับผมแล้วก็สู่เกม Song of h ฮอร์เกันต่อนะครับผมนี้เราก็ตัดมาที่เซบาสเตียนฮาร์เชอร์กันนะครับผมก็ก็ฮาร์เชอร์เขาเป็นนักเขียนนะครับโอเ okay, ค let's go จะมาเจออะไรกับตรงนี้แล้วนะก็ต้องรอติดตามกันดูนะครับอายซกเพื่อนรักคุณไม่รู้เลยว่าคุณทำอะไรลงไปกับกล่องเพลงนั่น ทุกครั้งที่คุณพยายามเตือนผมผมได้ยินเสียงเพลงนั้นตลอดตอนนี้ผมติดอยู่ในวังวนที่โชคร้ายนั้นฉันผมกินข้าวเที่ยงไวแล้วตั้งใจคืนกล่องนั้นให้กับคุณบ้าเอ้ยผมนี่โง่จริงๆผมก็หกไอแซคขอโทษด้วยผมอยากจะให้คุณอดทนจนกว่าผมจะหาทางจัดการเรื่องนี้ได้ผมออกบ้านมาออกจากบ้านมาโดยที่ไม่บอกแคทเธอรีน ผมจะบอกอเรื่องแบบนั้นไปได้ยังไงเคยคองม,มีทางเชื่อผมแน่แต่ผมคิดผิดตอนนี้มันสายเกินไปแล้วผมหวังแค่หวังได้แค่หวังว่าพวกคุณจะปลอดภัย <c oughs> และหวังว่าให้พวกคุณให้อภัยผม <c oughs> ผมต้องจบเรื่องนี้ <c oughs> เพื่อผู้ครอบครัวเพื่อคุณ <c oughs> และเพื่อตัวเองด้วยอากอสเลกัน <c oughs> ทุกสิ่งทุกอย่างเชื่อมไปถึงชื่อนั้นเขาเป็นผู่ที่สร้างกล่องนั้นขึ้นมาและเลือกเพลงนี้แต่เขาตายไปในป19ี1913หนังสือพิมพ์รายง,งานว่าเกิดเหตุรุนแรงจ้องเบาขึ้นทุกคนตายเพื่อช่วยอเดเดเนที่เป็นคารุอกอยู่ตอนนั้นคดีถูกปิดลงแต่ว่าทุกอย่างไม่สมเหตุสมผลตำรวจยังสืบไม่พอและ ศพถูกผมเชื่อว่าพวกเขาปิดบังความจริงอยู่ผมเจอหนังสือนารูราทราบรซาคนสองคนที่ตามออตามตำนานนั้นไปแต่พูดถึงหนังสือนั่นราการันผมตามเขาไป เป็นสัปดาห์แล้วตามสถานที่ทุกอย่างที่ตามไล่ถึงบทเพลงนั้นในสุดท้ายท้ายสุดผมก็มาถึงที่สุดท้ายทางเหนือผมเจอตัวเองอยู่ท่ามกลางพร,ระหลัทาพระหกพันที่เซซิเลียแอฟเบที่นี่ถึงกันสองมีคอนเสิร์ตให้เกียรติกับบทเพลงนั้นและกันเขาไม่ได้อยู่ที่นี่ตลอดแต่ว่าเขาก็ คนที่เข้าร่วมคอนเสิร์ตนั้นตายทุกครั้งตายหรือหายสาบสูญลิศนาแล้วแอบบีก็ถูกทิ้งล้างมาตั้งแต่นั้นทุกอย่างฉันรู้ทุกอย่างต้องอยู่ที่นี่สถานทุกอย่างหาฉันมาที่นี่ทำไมล่ะก็ฉันก็ไม่กล้าคิดถึงอนาคตเลยฉันแยกไม่ออกแล้วไหนความจริงหรือเปล่าบางอย่างที่ตามฉันมาอยู่คอยไล่ตามใกล้เข้ามาเรื่อยๆเสียงเพลงนั้นยังไล่หลอกหลอนฉัน โน้ตแต่และโน้ตกำลังอยู่ในหัวฉันจทุกนาทีที่ผ่านไปเพลงมันก็เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆฉันเห็นความมืดอยู่รอบตัวเงาม,มืดอยู่รอบๆทุกมุมฉันเห็นโลกของฉันลวงพอกับอะไรบางอย่างฉันเห็นอะไรบางอย่างเงาดำๆฉันรู้สึกได้มันอยู่กับฉันที่นี่ ผมบอกเลยขณะนี้ผมปิดไฟเล่นเสียงแสงเมาส์นี่ยังแยงตาเลย is this the end นี ulative, ่คือจะจบหรือเปล่าผมคิดว่าไม่ครับผมมันยังไม่ใช่จุดจบแค่นี้หรอกนเ t อร์ลูด end of the road นะครับผมครับผมขอโทษนะครับโอเคก่อนหลังจาก จบอเวนเจอร์มานครับผมทีนี้เราก็จะมาสารต่อสิ่งที่เราได้เริ่มไว้ก็ตามไอ้คัสซีนที่บอกเมื่อกี้ตอนนี้เราอยู่ที่สร้างภระขังพันเซนซิเซเลียนะครับผมซึ่งตอนนี้ไม่มีของอะไรเลยอ๋อมีอยู่นี่ว่าปากกาเออครั้หนึ่งโอ้ไม่มีแมปด้วย โอเคครับปลอ,อดภัยปลอดภัยอิสล็อกต้องมีกุญแจนะครับโอเคหวังว่าเราเล่นเป็นเฮอร์เชอร์เราจะได้รับการปราณีนิดหน่อยนะแล้วไม่รู้ว่านี้เล่ายอนจำจำไม่ได้ด้วยว่ามันเป็นการเล่าย้อนความหรือเล่าเหตุการณ์ในปัจจุบันโอ้เสียงเพลง โอเคคิดถูกคิดผิดเนี่ยเข้ามาในตึกก่อนไม่เป็นไรถ้ามันตันเดี๋ยวมันก็จะติดเองแหละตอนนี้ก็ได้แต่หวังว่าเราจะโปรกเกสกันต่อไปได้โดยที่ไม่มีเป้าหมายเอ้ยไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมไม่มีเป้าหมายก็ตายละแต่ว่าประเด็นคือมันนี่มีแมปเนี่ยสิ นี่เป็นหนังสือสาหรับเบื้องต้นสำหรับเคมีนะครับผมนี่มันอะไรกันเนี่ยข้อไฮโดรลิกวันหนึ่งกดได้เหรอเอ่อรู้สึกเหมือนมันจะระเบิดยังไงไม่รู้ตู้หนังสือนั่นเหรอรู้สึกเหมือนตู้นี้ไม่ค่อยอยู่กับที่เลยโอเค ต้นไม้โตจากกระป๋องพวกนี้นะครับหมดแล้วไม่มีอะไรแล้ว,ลวโอเคห้อนี้ไม่มีอะไรละมันเป็นอินเตอร์ลูดอะผมว่ามันน่าจะไม่มีอะไรหรอกเชื่อผมสิเชื่อผมเชื่อผมเห็นโอเค อุ้ยตรงนั้นมีประตูโอเคครับกลับลงไปข้างล่างกันดีกว่าฮืมถ้าเป็นอินเตอร์ลูดผมว่ามันน่าจะยังปราณีเราอยู่อันนี้รู้สึกจะล็อกอยู่ตัวหนึงอะไรเนะี่ยตัวหนึงขออ่านตัวหนึงบ้าเอ เรานี้น่าจะเปิดปิดมา,มาก่อนหน้านี้เมื่อฉันออกมาจากห้องถ้ามีก็คือมีรอยแตกอยู่นะผมถ้าผมถ้ามีอะไรที่สามารถแย่เข้าไปได้นี่อะไรเย่ยตดน้ำลงตรง,ง,งมาที่ถ้วยนี่ออกด้านนี้ได้ไหมโอ้โหทางเยอะจัดๆบันไดพังลงมาตั้งนานมาเกาะนานมาแล้ว ต้องหาทางอื่นที่ขึ้นไปข้างบนอันนี้ก็ล็อกล็อกฟอร์มอัลเทอร์ไซด์นะครับอะไรฉันเคยเห็นหนังสือพวกนี้มาก่อนอืมนี่ล่ะนี่ก็ต้องใช้กุญแจล็อกครับผมให้หันไปไหนลุง นี่จะใช้เวลากว่าสองชั่วโมงกว่าจะเอาไอ้พวกนี้ออกมาได้ใช้คงเข้าไปในนี้ไม่ได้หรอกนะ mm hmm. มุมกล้องเกมน,นี้เป็นอะไรที่ผมขอชื่นชมในแง่ของความที่มันคืออะไรเนี่ยมันคือจอบนะครับผม mm hmm. โอเคขอบคุณมากมันเป็นมุมกล้องเกมสยองขวัญมากอะออกไปข้างนอกได้ ถ้าอ่านบท,บทคัดซีนมันไม่ผิดตรงนี้มันจะเป็นโรงละครหรือว่าโรงคอนเสิร์ตนะครับไม่มีอะไรเลยรอบๆนี้ไม่มีอะไรเลยโอเคน่าจะเดินมาครบรอบละตรงนี้ผ่านมาแล้ว อนหนึ่งตรงด้านนู้น,น,นเอ้เดี๋ยวค่อยก็ได้เดินสำรวจทั้งหมทั่วก่อนโอ้ประตูนี้เปิดได้ไหมใช้กุญแจโอเคซึ่งเหมือนตรงนี้เป็นวงเวียนเลยนะตรงนี้ก็กุญแจ อยากได้แมปจังเลยมีให้เก็บแมปไหมเนี่ยโอเคงั้นสงสัยคงต้องลองตรงจุดนี้นี่ได้ไหมได้นะ okay, <first. S 1> โอเคเปิดโหโหกำลังตั้งมอไฟโอ้โชคดีที่ไฟยังติดอยู่เนี่ยมันอุ่นมากเลย ลุงไม่สงสัยเลยหรอว่าทำไมมันถึงยังมีคนจุดไฟอยู่นะโอ้ยท่อสั่นนะแบบโอเคตอนนี้น้ำก็ไหลไปแล้วครับเดี๋ยวคงต้องไปเปิดตรงด้านบนตรงนั้นอีกรอบหนึ่งโอเคไม่มีอะไร โอเคที่นี้ก็หมดแล้วโอเคเราจะไปขึ้นไปเปิดข้างบนอะไรเนี่ยเป็นระบบการเดินท่อที่ค่อนข้างซับซ้อนนะครับโอเคขึ้นมาข้างบนกันหวังว่าจะไม่มีใครดักหน้าเรานะครับจากการที่ฟังกล่องเพลงแล้วนำมาถึงที่นี่ได้นี่ถือว่าเป็นคนที่ มีความสามารถอยู่นะครับผมในการตามบอดแสอะไรแบบนี้มาห้องมันอยู่ไหนนะห้องนี้หรือเปล่าโอเคก็ไปอีกห้องหนึง่งโอเคทีนี้ก็เปิดได้หรือ,อยังต้องขยับนี้จะชั้นหนังสือก็ก่อนลว เก็เปิดน้ำแล้วนี่เอาหนึ่งหรือว่ามันยังไม่พอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมอ่ะก็เปิดน้ำแล้วไม่ใช่เหรอเออมีคนพยายามจะเข้าหรือไม่ก็ออกนะครับหรือว่ามันมีสวิตต์อีกเขากลับไปดูซ้ำอีกรอบนึงก่อนเพราะตอนนี้จุดที่ให้อินเทอร์แลกได้มีอยู่แค่ไม่กี่จุดเลย ตอนนี้ท่อไหลนะน้ำไหลนะครับไม่ต้องไปยุ่งแล้วท่อเดินระบบซับซ้อนนะครับเฮ้ยเดี๋ยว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  มีควันออกมาโอ้ตรงนี้เข้าได้หรอกเหรอไหนฟังสิโอ้แล้วเป็นรูเล็กๆนี่นึกว่าเป็นแค่กำแพงไม่ตายโอ้ตรงนี้ก็มีท่อเปิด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 โอเค เป็นไงต่อครับฉันเปิดให้มันให้น้ำมันไหลผ่านเรียบร้อยแล้วแต่ว่าก็ยังรู้สึกว่ามีบางอย่างยังขวางน้ำอยู่นะครับน้ำนึกถึงเขาเรียกว่าซาเลนฮิวดาวครัวเลยโอเคไปกันต่อครับเรายังต้องหา อะไรที่มันกันน้ําอยู่อีกรอบนะเพราะตอนนี้มันยังมีของมีอะไรสักอย่างที่กันน้ําอยู่น่าจะอยู่ในห้องนี้โอ้โหตายแล้วอืมมีคาบอยู่เต็มไปหมดเลยโอหนี่มันซ่วมนี่หว่าตายแล้วนี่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 น ข้อพวกนี้มันซับซ้อนมากเลยมีบางอย่างอยู่ข้างใต้นั่นชุดชายแบบ whatever is blocking the toilet โอเคหยิบมันขึ้นมาเพราะตอนนี้ก็ไม่มีทางอื่นตั้งเรื่องอื่นแล้วอ,อะไรวะนะ่ะ ันคืออะไรอ่ะลุงลุงหยิบอะไรขึ้นมาโอเคครับทีนี้ก็ดูซิมันคืออะไรจะไม่คิดว่าต้องการมันโอเคทีนี้ก็หมดแล้วนะครับคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยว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 อาจจะมีอะไรสักอย่างอยู่ข้างหลังประตูนั่นไม่มีครับ เงียบมากโอเคฟุบว่ายังโอเคต้องไปเฮ้ยเดี๋ยวลืมฟังต้องไปเปิดใหม่กรอมไหมโอเคท่อผ่านท่อนี้ไปเรียบร้อยนะครับอ่าลืมฟดฟังอีกแล้วอันนี้คงไม่ต้องฟังหรอกมั้ง โอเครอบนี้น่าจะหมดละทีนี้เราจะไปที่ตู้หนังสือข้างบนจริงๆละเอออยู่อีกแยกหนึ่งตูละัะตุละัะเอ๊ะเฮ้ยเดี๋ยวมันแยกไหนเนี่ยประตูนี้เหรอ

นี่คือทำอะไรกันอยู่คิดจะใช้น้ำผักตู้เหรออ๋อมันเป็น,นกลไกนึกว่าจะใช้แบบให้น้ำมันระเบิดผักตู้ออกมาที่อยู่อย่างนั้นใช้มือดึงออกมาเองเลยได้ก็ได้มั้งนี่มันอะไรกันเนี่ยห้องลับเหรอครับมันเป็นรัทิิอะไรเหรอโอเอกสาร โอ้โหยาวมากๆโอเคครับเมื่อวันก่อนฉันตรวจพบตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องพี่น้องที่ทำพิธีกรรมประหลาดนะพวกเขาสลับกันไปนั่งอยู่หน้ากระจกแล้วก็เหมาะจ้องกระจกนั้นแสง ส่องตะเกียงไปที่กระจกแล้วก็เอาออกโอ้โหนั่งหน้ากระจกแล้วเอาเสริมแล้วแล้วก็พิจารณาเกี่ยวกับแไอภาพที่สะท้อนอยู่ที่กระจกนั้นแล้วก็สิ่งที่อยู่ข้างหลังพวกเขา แพวกเขาก็ยังวางตะเกียงไอจุดไอดับตะเกียงก็บางครั้งเรียกว,ว่า <c oughs> มี่เกี่ยวกับการทำพิธีนะครับผมเป็นการ ดูหน้ากระจกจุดไฟแล้วก็เอาดับไฟทำซ้ำไปเรื่อยๆแต่ว่าบางครั้งสิ่งที่สะท้อนอยู่บนกระจกมันได้เปลี่ยนไปฉันไม่รู้จะอธิบายปรากฏการณ์นี้ยังไงสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นการลุบหลู่ลถึงพระเจ้ามากแต่สิ่งที่ฉันพูดได้ปล่อยก็คือมันเกิดเรื่องสยองขวัญขึ้นยิ่งพวกเขากใกล้กลันใกล้เข้ามามากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งมีเวลาเหลือน้อยเท่านั้นจนกว่าพวกนั้นจะไม่ใช่แค่เงาที่ทอนอยู่ในกระจกหูยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะบ้าเอ้ยล็อกล็อกล็อกเออฉันหวังว่าหวังว่ามันจะเปิดไม่ได้นะเมื่อกี้อะไรวิ่งมาอะไรอะ หุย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 โโหุยหุยโอ้โหโอเคลงไม่ได้ครับผมมันได้พังโผล่แล้วมีแขวนศพแขวนอยู่ด้วยอะ่ะควรมาที่นี่ไหมเนี่ยแล้วทำไมไม่มาตอนเช้าๆวะเริ่มเกิดความสงสัยขึ้นแล้วครับเกิดความสงสัยขึ้นในวงการเกมแห่งนี้ว่าทำไมถึงต้องมาตอนนี้กระจกแตกแต่ยังเห็นสิ่งที่ สะท้อนอยู่ล่างเล็กน้อยมันเหมือนโมสเสกนะครับเออว่าตั้งแต่อวิสอดก่อนๆแล้วทุบกระจกแตกกันหมดเลยน่าจะเกี่ยวกับกระจกด้วยแหละแล้วก็ไอพิธีกรรมที่บอกอยู่ในเอกสารเมื่อกี้นะครับว่าเป็นพิธีกรรมเป็นพิธีกรรมที่ต้องมองกระจกแล้วมันจะเห็นภาพนิมิตบางอย่างขึ้นโอเคประตูล็อกจากอีกฝั่ง โอ้ยบ้าเอ้ยนี่มันแย่ใช่ไหมมันถึงมีศพกองเป็นภูเขานขนาดนั้นนะโอ้ยอะไรกันวะเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นขึ้นเนี่ยโอเคโอเคห้องจะว่าไปดีไซน์ห้องนี่คล้ายๆกับห้องของอีพิซอดแรกที่แดนเนียลแดนเนียลเข้าไปติดเลยนะไม่มีอะไรครับผม เป็นห้องที่แบบกำแพงคล้ายๆแบบนี้แล้วก็มีไม้ก็เขนอยู่เต็มไปหมดกำแพงเต็มกำแพงเลยนะครับหรือว่าแดเนียลมันจะมาข้ามมิติมาติดอยู่ตรงนี้บางคนทาไม่แน่ใจว่าจะไม่มีคนมองข้ามกำแพงนี้ออกมาได้โอเคงียบครับมูชิมูชิ เป็นห้องที่ทำมาอะไรเนี่ยถ้านี่เวิร์กแล้วก็ดูซิว่าฉันเหลือมากน้อยขนาดไหนจะทำจริงเหรอทำพิธีกรรมที่บอกในเอกสารเมื่อกี้นะครับดับไฟเปิดไฟไซ้ำไปเรื่อยๆโอ้ยเดดแฟกต์ fact, สัตว์อะปึ้มห่างจอครับทุกคน ทุกคนห่างจอครับห่างจอโดนด่วนเลยครับผมครั้งต่อไปมันต้องมาแล้วครั้งต่อไปมันต้องมาแนะ่ๆนะบางอย่างที่ไม่ควรจะโผล่ขึ้นมาในภาพสะท้อนนะครับเปิดสักทีสิลงเอาทูบีคอนดีนิวเฉย